อันนี้ใช่ไหมที่เป็นตัวปัญหาที่พี่ยุทธบอกว่า
นี่ ใช่
นี่ละเราต้องเก็บเลยใช่ไหม
เนี่ย ถ้าไม่เก็บเห็นไหมลงมานี่เลยพี่น้องเนี่ยเราเวลาเราเดิน
อืม ครับ
ก็ยากลำบาก นะแล้วพอ พลิกกลับมาดูพี่น้อง
เบอ
เลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยพาพ่อแม่พี่น้องมาเวทีคอนเสิร์ต <laughs> ไม่ได้ครับเราต้องมา ต้อนรับบ่าวยุทธพาจวดก่อนนะครับ วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ มาสอบถามบ่าวยุทธว่าอยู่ในแปลงแตงกวาวันนี้มีความรู้สึกยังไงพี่ วันนี้นะครับมาถึงแปลงแตงกวาเกษตรกล้วยๆแล้ว
ครับผม
มาติดตามอะไรนะวันนี้ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพี่
แฟน FC ของเกษตรกล้วยๆวันนี้บ่าวยุทธพาจวดม
<laughs> ฮะ
ามัดยอด
โอ้โห
มาเยี่ยมแตงกวาของ พี่หนึ่งโอ้มันงามอีหลีได้เนี่ย
ครับ ว่า
พี่น้องมันงามมากเลยแล้วก็ดอกนี่ ออกทุกข้อตาจริง นี่ขนาดปลูกหน้าฝนนะ
เอา
หน้าฝนพี่หนึ่งให้ดู
มา
ทั่ว
อันนี้แปลงของบ่าวยุทธเองเนาะโอ้ใช่ใช่พี่ยุทธ
ดู ออกทุกข้อตาเลยเนี่ยลูกออกเต็มเลย
มีดอกคู่ด้วยใช่ไหม
ดอกคู่นี่เห็นไหมนี่มีหมดเลย
โอ้
แบบถือว่าสุดยอดเลยเป็นแปลงที่
นี่
ผมมาติดตามตั้งแต่การดูแปลงและการเตรียมดินเลยแล้วทีนี้ไม่น่าเชื่อว่า
ครับ ครับ
ฝนตกมาหาใหญ่ แล้ว
จากวันปลูกเลย
วันปลูกด้วยแล้วก็ ปลูกได้3 วันก็มาอีก
อืม
เป็นสิ่งที่ท้าทายเกษตรกล้วยๆอย่างพี่หนึ่งบอกว่า จะทำแปลงนี้ให้ดู นะว่าการทำแบบผ่าฝนเนี่ยเป็นยังไง ดูผลผลิตออกมาดูผลงาน
ผลงานเนาะยังเป็นผลงานอยู่ผลผลิตยังไม่ออก
พี่หนึ่งบอกว่า 25 วันใช่ไหม
ครับ25วันวันนี้พี่ยศ
25วัน งามมาก
อันนี้ต้อง
แล้วเก็บยอดแทบไม่ทันเลย ยอดออกไม่เท่าไหร่พี่หนึ่งแขนงออกมาอีกแขนงออกมาเนี่ยผมมัดเนี่ยมีทั้งแขนงมีทั้งยอดเต็มไปหมดเลยแล้วก็เห็นแล้วยังชื่นใจเลย
ครับ <laughs> อ่า
ลูกเต็มโอ้อยากให้พี่หนึ่งหรือว่าอยากให้พี่น้องมาดูจังเลยว่า
ครับ ครับ
การปลูกแตงหน้าฝนเนี่ยของเกษตรกล้วยเนี่ยถือว่า ไม่ได้อวยนะพี่น้องแต่มันเห็นจริงๆไม่ได้อวย
นะฮะ อันนี้ก็ แฟนพันธุ์แท้ของเกษตรกล้วยๆเลยคือบ่าวยุทธพาจวดนะครับ
ใช่ใช่ นี่ผมมองดูแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า
มาติดตามตั้งแต่
4 ถึง 5
4 ถึง 5
4 ถึง 5
โอ้ เอา4 ถึง 5 อะไร
4 ถึง 5 ตัน
<laughs> แต่
<laughs> เพราะว่าพี่หนึ่งแปลงเพศตลอดเลยแล้วก็ดูแลดีมาก
ขอให้ได้ขอให้ได้ ครับ
อย่างที่บอกว่า
ครับ
ถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้อง
ครับพี่ยศ
นะ มันก็จะส่งผลให้กับเม็ดที่2ที่3ที่4ถูกต้องเพราะว่าพี่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เตรียมดินเลยนะ
ครับ
เตรียมดิน หมักดินเตรียมแปลงหมักแปลงอย่างดีแล้วก็ ทิศทางของน้ำทิศทางของแสง
ครับ
นะแล้วก็เรียนรู้จาก ที่ทำแตงกวามา 8 ถึง 9 เดือนเนาะพี่หนึ่งเนาะ
ครับ
ก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาปรับใช้กับแปลงนี้ แล้วก็บริเวณโดยรอบเขาเรียกว่า
บริบทพื้นที่
บริบทพื้นที่สิ่งแวดล้อมดีมากๆเลยโร่งโปร่ง
ครับ อันนี้ ครับ อันนี้
นะไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่มันคุมทำให้แสงแดดมาไม่ถึงหรือว่า
ครับ
พวกโรคอะไรต่างๆเนี่ย ไม่เห็นเลย
อันนี้ให้บ่าวยุทธมาวิเคราะห์เนาะก็คือ
นะโอ้เห็นแล้วแบบแล้วก็เห็นความสมบูรณ์ของต้นแตงกวา
ครับห้ามอวยนะห้ามอวยเอาความจริง
ไม่ได้อวยแต่เห็นแล้วแบบ ชอบมากเลย
อ่าฮะ
ดูดิ
หลังจากนี้จะเลิกคบแล้ว
<laughs> มีเสียงแว่วๆแล้วหลังจากนี้จะเลิกคบแล้ว
ใช่ หลังจากนี้จะไม่มาแล้ว
รู้สึก
เพราะว่ารู้สึกว่า
เมียจะเยอะ
หลอกมาใช้งานเยอะเกินไป
เออ
<laughs> ดูพุ่นนะ
เออหุ่น
ดูพี่น้องดู
เออ
งามอันนี้ขนาด25 วันนะ
เก็บไปแล้ว step แรกเองยุทธ
เข้าเอวแล้วเนี่ย
ครับ
สำคัญนะพี่น้องนี่การมัดยอดนี่ยิ่งเราเก็บยอดได้เยอะเท่าไหร่นะการที่มันโปร่งแสง
อืม ครับ
ดีใบเขาไม่หนาไม่มากเกินไปนี่ทำให้ลูกของเขาเนี่ยสมบูรณ์ ดีมากๆเลย
อืม
นี่ถ้าเกิดเราไม่เก็บเห็นไหม
เป็นปัญหาอย่างนี้
นี่ ลงมากองนี่
นี่นะครับ นี่ละ
เราต้องดึงเขาขึ้นนี่อันนี้ไม่ใช่ไอ้ต้นนะอันนี้แขนงนะพี่หนึ่ง
อันนี้แขนง
แขนงนะนี่
ใช่ครับผม
แขนงนะนี่
นี่ละไม่เก็บก็เป็นปัญหาใช่ไหมพิยุทธ
ไม่เก็บก็เป็นปัญหาอย่างนี้นี่
เนี่ยเพราะว่าบ่าวยุทธเกาะติดกระแส
ใช่แตงกวาเดอะซีรีส์เลย
สถานการณ์แตง ถ้าเห็นปัญหาเกิดนี่เดี๋ยวต้องรีบมาช่วยทันทีนะ
นู่นนะแขนงดูดิต้องดึงขึ้นเขาขึ้นพอดึงขึ้นพี่หนึ่งดู ลูกดูลูกแล้วมีแขนงออกมาอีกนี่เห็นไหมนี่ นี่
เดี๋ยวไปต้องไปอยู่ใกล้ๆบ่าวยุทธนะครับเดี๋ยวเกษตรกล้วยจะขยับกล้องไปที่บ้าน
เนี่ย โอ้ยอ่อนซอนหลายพี่น้อง
มาเก็บทางนี้
มาเก็บทางนี้
เพราะว่าให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนี่ตามมา
เอา
พี่หนึ่งมาทางนี้ดิ
อันนี้ เดี๋ยวขยับกล้องไปตามบ่าวยุทธกันครับผม อันนี้ใช่ไหมที่เป็นตัวปัญหาที่พี่ยุทธบอกว่า
นี่ ใช่
นี่ละเราต้องเก็บเลยใช่ไหม
นี่ ถ้าไม่เก็บเห็นไหมลงมานี่เลยพี่น้อง
อืม
นี่เราเวลาเราเดิน
ครับ
ก็ยากลำบาก นะแล้วพอ พลิกกลับมาดูพี่น้อง
เบิร์ด
ดูตัวเมีย
อืมอืม
ตัวเมีย ตัวเมีย
อืม
ตัวเมีย นู่นแขนงแตกใหม่แล้วหนึ่งตัวเมียนู่น
อืม
ทีนี้บ่าวยุต้องมัดยอดมัดจากข้อที่3นะพี่น้องเพราะมันจะได้แข็งแรง
อ่า
นี่มัดนิดนึงนี่มัด ข้อที่3เราก็ดึงแค่นี้เองเสร็จปุ๊บ แล้วก็โยงขึ้นมาแต่ระวังสายไอ้นี่นิดนึงมันจะมาโดนลูก
เพราะว่า อ๋อจะไปเกี่ยวลูก
ถ้าโดนลูกปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ลูกเสียหาย
ครับ
มันมีแขนงด้วย
ครับ
ถ้าเกิดมันแตะอะไรหลุดไปหักไปขาดไปนี่
ครับ
แทนที่เราจะได้ลูกเพิ่มเติมจากแขนงเสียหายเลยไม่ได้
เออเอาลูกล่วงไปอีก
ครับนี่เราก็ต้องมากดตาข่าย อวนลงมานิดนึง นะ
นี่ผู้ช่ำชองผ่านหลายสนามแล้ว
ครับ ครับแล้วก็
สำหรับบ่าวยุทธ
ใช่
นะครับผ่านหลายสวน
ครับกดปุ๊บปล่อยปุ๊บตึงเลยเห็นไหม
นะครับ โอ้โหกำลังดีนะครับ
ใช่
นี่ครับความตึงกำลังเหมาะ
นี่ต้องทำแบบนี้ถ้าเราไม่ทำนี่เห็นไหม
โอ้อันนี้ขนาดมัดไปแล้วหนึ่งรอบนะพี่ยุทธ
เนี่ยงอแล้ว มัดไปแล้วหนึ่งรอบอ่ะ
นี่เป็น step ที่สองใช่ไหมพี่ยุทธมาช่วยผมวันนี้
ครับผม
ถ้าไม่ช่วยเกษตรกล้วยตายแน่ๆ
ตายแน่ๆเลย
เออตายแน่ๆ
ที่ใครบอกว่าจะทำ1 ไร่ 2 ไร่นี่ไม่ไหวนี่ขนาดเกือบ2 งานนะนี่ งานเกือบ2 งานเกือบ2 งานนี่
สองงาน ครับครับผม
ดู นี่แขนงแล้วนี่
โอ้ยนี่แขนง
พี่หนึ่งแขนงนะดู
แมนแมน
นู่นต้นแม่เขาอยู่นู่น
ปุ่น ลองนับดูพี่ยุทธกี่แขนงลองประมาณสักสุ่มๆดูสักต้นอันต้นนี้แล้ว
ต้นแม่ โอ้เยอะนะ ต้นนี้
ให้พี่รุ่นนับหน่อย
หนึ่ง
ครับ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
มันน่าจะมีสาม
เจ็ด แปด
แหนงแล้วนะพี่หนึ่ง
แปดเก้าสิบ11 12 12แขนงแล้วพี่หนึ่ง
โอ้ยโหลหนึ่ง
โหลหนึ่งละ
ปลูกหนึ่งต้นได้
ปลูกหนึ่งต้น
12ต้น
ใช่อย่างขอ
ครับ
งน้องเบียร์ที่พี่หนึ่งไปทำอ่ะ
ครับ
หนึ่งต้นน่ะ พี่หนึ่งทำได้ค่าเฉลี่ยเลยนะต้นละ3 กิโล
ครับ
ต้นละ3 กิโล คิดดู
นั่นแหละนะครับ
แล้วหนึ่งต้นมีกี่แขนง
เพราะว่าเป็นแตงเล็ก
นะ มันเป็นแตงเล็ก
มันต้องใช้อาศัยความดกเป็นเกณฑ์
ครับ
นะครับกิโลหนึ่งก็20กว่าลูกอะเนาะ
ครับพี่หนึ่งเห็นพี่น้องถามมา
ครับว่ายังไงพี่ยุทธ
ไอ
พอ FC ถามพี่ยุทธเยอะเหลือเกินนะวันนี้ก็มา
ใช่ไอที่ว่า มัดยอดเนี่ยใช้อะไร
กระสอบครับ
กระสอบนะกระสอบปุ๋ยธรรมดาเนี่ยนะพี่น้อง
ครับ กระสอบข้าวสาร
กระสอบปุ๋ยที่ว่าใส่ข้าวใส่นี่แหละ เสร็จแล้วเราก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ดึงออกเราจะประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยเนี่ยแค่นี้เองไม่ต้องไปซื้อ
ครับ อืม ใช่
แล้วก็กระสอบอย่าเคลือบนะเป็นกระสอบ
อ๋อ
ปุ๋ย
ที่ไม่เคลือบพลาสติกเนาะอ๋อต้องเป็นกระสอบที่ไม่เคลือบด้วยนะ
ใช่ใช่
ไม่งั้นฉีกไม่ได้เนาะ
ครับผม ครับเห็นพี่น้องถามมาหลายคน
นี่ถือว่าเป็นเชือกกระสอบนะครับเราทำเองนะครับ
ครับ นี่แหละเขาบอก
ต้นทุนก็คือเท่ากับ0 บาท
ใช่
ลงมือทำหน่อยนึงนะฮะ
นี่เนี่ยดูลูกเต็มเลย อันนี้แขนงนี่แขนงอันนี้แขนงที่สอง นี่แขนงที่สอง
โอ้ยจากเป็น
ป๊าด
ผู้โดนสัมผัสแล้วมาสัมผัสเองนี่โอ้ยงามเนาะแตงเจ้านี้เนาะ
งามงามออนซอนพี่หนึ่งถือว่าแปลงนี้นี่
เอาฉัน <laughs> เออ
อาจารย์หนึ่ง เตรียมไว้เลย
ผ่านไหมผ่านไหมขั้นตอนแรกการดูแลต้นผ่านไหม
ฮะ เงินแสนเข้ากระเป๋าแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะแสนเท่าไหร่
ป๊าด เอาสาธุ
นะเพราะว่ามือขายระดับพี่หนึ่งแล้วเพราะว่าปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
ครับ อ่า
ของพี่หนึ่งเนี่ยแม่ค้าเนี่ยถามตลอดเลยแล้วก็
ครับ
ราคาพี่หนึ่งก็พูดง่ายๆว่าไม่ต่ำกว่า25
อืมใช่
พี่หนึ่งขายพี่หนึ่งตามสถิติที่บ่าวยศตามมาเนี่ย
อ่า
ขายแตงไม่ต่ำกว่า25แต่สูงสุดพี่หนึ่งขึ้นไปถึง 35นะแต่แปลงนี้เนี่ย
อ่าครับ
เงินแสนยังไงมาแน่นอน
ป๊า
นะ
ด
จวดๆเลย
จวด <laughs> เออ
เงินนี้เนี่ยเงินแสนแล้วแปลงนี้เนี่ยกำลังจะขึ้นมาอีกเท่าไหร่
ครับ
อีก6ร่อง
อีก6ร่องฮะ
อีก 6ร่องนี่คอยดู
เอาไว้เป็น step ที่2 6ร่องข้างหน้านะครับผม
ใช่ ครับผมลงทุนครั้งเดียว
นะ
นะ ปุ๋ยก็ครั้งเดียวมีบางอย่างที่ต้องเพิ่มเติม
อืม
นอกนั้น เก็บ
ครับ
กำไรเนียนๆนะครับ
อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์จากประสบการณ์ตรงของบ่าวยุทธที่ผ่านมาหลายสวนหลายสนามนะครับ
วิเคราะห์ ใช่ หลายสวน
อ่า
อย่างแปลงของน้องเบียร์เนี่ยเราก็วิเคราะห์นะ
ฮะ
เราให้4ผมให้4นะ
4 กับ
แต่น้องเบียร์เก็บได้ตั้ง5 5 8
58 เนาะ5.8 ตัน
5ตา 5.8 ตัน แล้วน้องเบียร์ได้
อืม
150,000 ราย้ได้
โอ
มันน่าสนตรงนี้แหละพี่น้องและระยะเวลาแค่2
นะ เอา
เดือนด้วย
ครับ
น่าปลูกน่าปลูก
นะครับอันนี้ก็พิยุทธก็ถือว่าเป็นมาเชิญชวนให้ปลูกแตงกวากันนะครับแต่ ก่อนปลูกต้องทำไงพิยุทธ
ฮะ
ก่อนปลูกต้องทำไง
เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมไงเตรียมตัว
แล้วก็ต้องเตรียมตัวคุณต้องมีเวลาให้กับเขาเตรียมร่างกายให้ดี ปลูกแล้วไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลยปลูกแล้วจะทิ้งเขาไม่ได้
อืม ครับ
เราต้องเตรียมตัว
ครับ
นะครับเตรียมพร้อมร่างกายเตรียมสถานที่เตรียมอะไรให้เรียบร้อย ถ้าเกิดเราเตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ครับผม
เตรียมใจที่จะต้องเจอบางอย่างมันสามารถควบคุมได้บางอย่างไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาเรามีอาจารย์ดีเรามีคนที่ทำมาก่อนเราเขาจะบอกเขาจะคอยเป็นครูให้กับเรา
ครับ
นะครับ แล้วก็เตรียมทุน มันต้องลงทุนแน่นอนการทำทุกอย่างก็ต้องลงทุนพี่น้อง
ครับผม
ขนาดเราจะไปทำงานมีรายได้เป็นเดือนละ 14,000 15,000เราลงทุนตั้งแต่เรียนตั้งแต่อนุบาลนู่น
นู่นกว่าจบป.ตรี
กว่าจะจบป.ตรีก็ลงทุนเหมือนกันอันนี้ก็ต้องลงทุน
โอเคโอ้นี่เห็นภาพเลยครับ
นะครับ ครับผม
เอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทสรุปที่บ่าวยุทธมาตรวจแปลงของเกษตรกล้วยๆแล้วก็มาช่วยมัดยอดเก็บยอดด้วยพร้อม
นะ ครับ
คู่ใจนะครับพี่นางนะครับมาช่วยตั้งแต่เช้าเลยครับตอนนี้ยันตะวันตก
ดีเนาะมาตรวจแปลงให้
ตรวจแปลง ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้คำชมที่ดีเนาะมาตรวจแปลง
ตรวจแปลง
พี่หนึ่ง300
มารับจ้างอาจารย์หนึ่ง300พี่น้องค่าแรง
300 นึกว่าตรวจแปลงอ๋อมารับ
ดู
โอเคนะครับ
เต็มเลย
นี่ก็ถือว่าถ้าเราไม่ได้เก็บเขาก็จะเลื้อยแบบนี้
ครับ ครับ
ก็เท่ากับว่างานก็ไม่เรียบร้อย
ครับผมอ่ะ
ครับ
สุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปฝากพี่น้องเลยนะแปลงเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ครับ ครับ
วันนี้บ่าวยุทธก็ได้สัมภาษณ์ได้คุยกับพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
เรียนจบสูงทำงานดีแต่ ก็ต้องบางครั้งมันถึงจุดหนึ่งเขาก็ต้องเลือกกลับมาทำเกษตร
อ่า
มันอิสระนะครับแล้วมันสามารถที่จะ
ครับ
ถ้าเกิดเราทำดีมีความรู้
ครับ
นะครับทำอย่างถูกต้องมันก็สามารถสร้างรายได้สร้างมูลค่าแล้วก็
ครับ
ให้กับเราแล้วก็ต่อยอดให้กับเราได้ด้วยนะครับฝากพี่น้องนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงฝากติดตามนะครับบ่าวยุทธพาจวดหรือว่าเกษตรกล้วยๆนะครับสามารถติดตามพี่หนึ่งได้นะครับแล้วเราก็มาชมเรามาดูกันว่า
ครับผม ครับ ได้เลย
แปลงนี้
อืม
มาติดตามกันดูว่า
อลังการ <laughs>
จะสร้างเท่าไหร่นะแต่บ่าวยุทธให้ไปเลยว่าไม่ต่ำกว่า
โอ้
150,000แน่นอนนะครับมาดูกัน้
โอ ยอันนี้กดดันครับ
นะครับฝากติดตามเกษตร
เกษตรกล้วยๆ
กล้วยๆนะครับ
นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่มาพี่นางสวัสดีครับ โอ้นี่ครับมือมัดยอดมือฉมังเลยครับ บรรยากาศยามเย็นครับพร้อมกับไดไอซ์
ไหนล่ะ